สวัสดีครับทุกคนทุกท่านตอนนี้ก็ไลน์ในช่องฮูดังแป Channel ครับจะได้ยินแบบที่จะให้เราเลือกเป็นกูลหรือว่า ซี จี จี ก็ได้ ซึ่งผมเลือกเป็นเกิน และนี่ก็คือ หางของผม เนี่ยมันอยู่ตรงขา และผมก็อยากไปกินคนนั้นด้วย มันจะเป็น ซี จี จี โอ้ มานี่เลยนี่นะโอ้โอ้ my god ทำไมมันแรงจังเลย เชิบเชิบ โอ้มันแรงสุดเลยทุกคน มันแรงมากเลย โอ้นั่นมันใครน่ะ อย่าบอกนะว่าเป็นคนธรรมดาโอ้ดีเลย ดีเลย นี่แหละนี่แหละนี่นี่นี่โอเค กิน โอ้ถ้ากินทำไมแปลกเลย นี่แน่นี่แน่เจ้าพวกมนุษย์จงมากลายเป็นอาหารของฉันซะ โอ้อย่างเท่เลยทุกคน โอ้ my god โอ้ทุกคนมันมีท่าด้วยนี่ E โอเค skill E skill R นี่แน่เป็นการพุ่งอ่ะ ชืบโอ้โห นี่จะหนีไปไหน ไม่ให้หนีหรอก นี่แน่โอ้โหทำไมหนีได้นี่แน่นี่แน่นี่แน่ skill E ว้าวกิน โอ้โหแซ่บหลาย อ๋อมันกลับได้กินซอยจุ โอ้ โอ้ my god ฉันโดนซีจีค่ะ ถ้าเกิดที่เดิม เราสามารถกินศพตัวเองได้หรือไม่ เอ้าแกบังอาจกินศพศพของฉันยังไงล่ะโอ้ โอ้ my god โอ้ทำไมเขาถึงใจร้ายกับผมอะไรขนาดนี้ ผมก็แค่คนธรรมดาโอ้ โอ้ เขา เอฟ เค คาผมเลย อ๋อผมเกลียดเขา ฉันเกลียดนาย โอ้ เอ้านั่นมันคนเนี่ยทุกคน มันคือคนนั่นเองนี่ นี่เปิดหาง แล้วก็โจมตีนี่นะนี่นะนี่นะ skill F นี่โอ้โหกระโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ทุ่มลงมา นี่กินโอ้โหถ้ากินอย่างเท่เลย ตอนนี้เราเลเวลสามแล้วก็มีเงินอยู่หมื่นสอง โอ้ my god พี พี กับฉันไอ้ ซี จี จี เออ มันโหดจังเลยนี่ ทำไมมันโหดจังเลย แกทำไมโหดจังเลย ฉันสู้แกไม่ได้ แต่ไว้ทีหลังฉันจะสู้แกได้แน่นอน แต่ไม่ใช่ตอนนี้ มันไม่ใช่ตอนนี้ นี่นะกระโดด ชืดชืดนี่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 ฮะอืม ซอยจุ ซอยจุเนื้อมนุษย์ โอ้ my god ดูคนที่กำลัง พี วี พี กันอยู่นั่นสิทุกคน โอ้ พวกเขากำลัง พี วี พี กันอยู่ น่าสนุกจังเลย แต่ฉันไม่ไปยุ่งดีกว่า เดี๋ยวจะได้รับรอง มานี่นะนี่เลย นี่นี่ เมื่อกี้ทำไมอะไรมันผ่านไปเมื่อกี้ โปรอย่างนั้นเหรอ โอ้ my god มันคือโปรแน่นอน มันคือโปรแน่นอนทุกคน ฉันเกลียดโปร ตอนนี้เราเลเวลสี่อ๋อ เลเวลสี่โอ้ ไม่นะฉันโดนฆ่า ฉันโดนฆ่า อ้าวได้เวลาอัพแล้ว นี่แน่ เฮ้ย นี่ น่าจะเป็นความแรง โอ้โอ้ยโอ้โหทุกคน โอ้ไม่ ไม่นะ ซี จี จี ซี จี จี ลุมผม โอ้ โอ้ my god เล่น เล่นแบบนี้ก็ได้งั้นเหรอ เดี๋ยวเจอฉัน โอ้ my god เดี๋ยวเจอฉันแน่นอน เดี๋ยวพุ่งเข้าไป แล้วก็โจมตี นี่ นี่ F นี่ แล้วก็ R แล้วก็ R แล้วก็ R หนี R หนี แล้วก็หนีอีก อ๋อทำอะไรฉันไม่ได้หรอก อ๋อ เออ โอ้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 ไม่ โอ้ไม่ โอ้ไม่นะ เราสามารถกินศพตัวเองได้ไหมเนี่ย ฉันอยากกินศพตัวเองจังเลย กินศพตัวเอง โอ้โห เออเลือดมันลดจังเลยเยอะมากเลยทุกคน นี่นะ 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 จะเอากับฉันยังไงล่ะ ผมจะตีมันไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตาย แล้วผมจะได้กินศพมันอีกแล้ว โอ้ มันใกล้จะตายแล้ว อู้ย ตายแล้ว อืม อร่อย อร่อยเชียว โอ้ เลเวลหก อัพ damage อัพ damage เลย มานี่จะพวกมนุษย์ วันนี้เป็นวันตายของแก คุณผู้หญิงมาให้ฉันฆ่าเดี๋ยวนี้ มาให้ฆ่าเดี๋ยวนี้เลย นี่นะ นี่นะ นี่ อ่า แล้วก็กิน โอ้ ฉันอยากตีกับเพื่อนจังเลย นี่นะ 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 นี่ นี่ จะเอาเหรอ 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 เออ ฉันตาย ฉันเกลียด ฉันเกลียดแก ชืบ โอ้ย หอง นี่นะ นี่นะ นี่ นี่นะ นี่ ชืบกินเลย ลาสคิว ลาสคิว นี่ จะเอาเหรอ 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 นี่นะ เฮ้ย ฆ่าเพื่อน มานี่เจ้ามนุษย์มาให้ฉันคอซะดีๆนี่นะนี่นะ อืมแล้วก็กิน โอ้ การฟาร์มที่สุดแสนจะ easy นี่นะนี่นะนี่นะโดนจ้วงโดนจ้วงนี่ แล้วก็กิน มานี่เจ้า ซี จี จี นี่นะนี่นะนี่นี่โอ้ ทำไมฉันตายเลยอย่างนี้ โอ้ my god ตายเร็วสุด ร้านนี้เป็นร้านหน้ากาก ผมอยากรู้จังเลยว่ามีหน้ากากอะไรบ้าง โอ้ โอ้โห คืออะไรเนี่ย ฉันอยากซื้อจังเลย ฉันมีหน้ากากอยู่แล้วไหมเนี่ย ชื่อโอ้โหหน้ากากโอ้หน้ากากสลาเท เรามีหน้ากากแล้วทุกคน โอ้โหเก็บเสียตังค์ฟรีแต่ว่าไงเราก็ไม่มีเงินเดือนไม่ใช่เหรอ นี่นะนี่นะเอ้ยเอ้ยนี่นี่อ๋อหางหางไม่เอาอะโอ้โห ตายเลย ขังก่อนแกบังอาจมาตีฉันกันละ ซี จี จี นี่เอาเอา เอาเอาเอาทำไมตีละ อ๋อแกตีฉันไม่ได้ฮ่า ฮ่าฮ่า โอ้ย เออชืบนี่หลบไปดิจิตอลโอ้ แล้วก็ตายกลางอากาศแบบดิจิตอล เราจะไปลองดูกันดีกว่าว่ามีหางอะไรมั่ง โอ้เลยถูกสุดนะ ห้าแสนเลยเหรอ นั่นถูกสุดยังไงเหรอ มาแพงกันเลย ผมคิดว่าไม่ใช่ถูกสุดละ ผมคิดว่ามันคือแพงมากเลย ดูเงินที่ฉันติดตัวสามหมื่นห้า โอ้โอ้แกคูณเหมือนกันนะเหรอ เออไม่กัดทำไมแกตีแรงกันเลย ซอยฉันเลื่อนๆเลย ฉันเกลียดแก มานี่เจ้ากูลตัวนั้นฉันจะฆ่าแก แล้วก็เอาเนื้อแกมากิน น่าจะได้รสชาติที่เยี่ยมยอด โอ้ my god bro bro ฉันเจอ bro แล้วทำไมปีกเพื่อนทำไมเป็นงั้นนะอ๋อกระพือแบบกระพือเรือ ชืบ โอ้โดนตีโดนตี นี่แน่ นี่แน่ลงไปดิจิตอล นี่ เอาชืบ ชืบ แกตีฉันไม่ได้หรอกเพราะแกมันกระจอกเกินไปยังไงล่ะ ต่อไปเราจะไปลองดู ซี จี จี กันบ้างดีกว่า ผมจะไปกลายเป็น ซี จี จี โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กลายเป็น ซี จี จี แล้วไหนดูซิอาวุธของเราโอ้ my god คาตานะ เออคาตานะเอ้ยอ๋อนี่ อย่างเท่ ชืบ โอ้โห ซี จี จี ตอนนี้จะตีเราไหม นี่แหละโอ้โหไม่ตีตีฟรีอ๋อ my god ตีฟรี โอ้บอกเลยว่าฟาร์มดีแน่นอน ฟาร์มดี โอ้โห แต่ว่าตียากไปหน่อยเนี่ย นี่นะ สกิล R สกิล F วันนี้เป็นวันตายของแก อ๋อวันนี้เป็นวันตายของแก นี่นะ ชืบ โอ้โหตีตัวเดียวเลเวลห้าเลยทุกคน อย่างที่ โอ้โหคนนี้ก็ตึงค่ะเนี่ย โอ้ ชืบนี่ พวกนี้นะ เอาผมเจอรายต่อไปละรายต่อไป รายต่อไปก็เก่งแล้ว นี่นะนี่นะ แล้วอัพ damage มันดีขึ้นมากเลยทุกคน นี่ เออแล้วก็กิน ไม่รู้ว่ากินเรืออะไร เดี๋ยวเรียกว่ากินไว้ก่อนแล้วกัน หรืออาจจะปลาสุกก็ได้ ฉันกลับมาแล้วมาจัดการเกมกันล่ะ ทำไมตัวนี้มันถือแปลกๆกันทุกคน โอ้ตอนนี้ผมก็เลเวลเจ็ดแล้วนี่นะแกต้องตาย นี่นะ เฮ้อตอนนี้ผมเลเวลแปด โอ้ my god โอ้โหอย่างตึงครับทุกคน ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ